สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกชกร นาควงศ์ ชื่อเล่นชื่อแคทค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิการบุญคาย ชื่อเล่นชื่อแป้ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปาริฉัตร โอนสันเทีย ชื่อเล่นชื่อฟิล์มค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเขมิกาเพียงคุณรสชื่อเล่นชื่อโมค่ะ เพราะว่าพวกเรานะคะรู้จักกันตั้งแต่วันแรกที่เข้ามหาลัยจึงมีความสนิทสนมกัน รู้ใจกัน และพวกเรายังมีหลายอย่างที่เหมือนกันอีกด้วยค่ะ
กลุ่มของเราสนใจที่จะศึกษาเนื้อหาในบทที่ 2 ค่ะ เรื่องทัศนคติที่เกี่ยวข้องกับงาน ซึ่งจะประกอบไปด้วย ทัศนคติเป็นสิ่งสำคัญในการทำงาน ทัศนคติส่งผลต่อการตัดสินใจในการทำงาน ทัศนคติส่งผลกับพฤติกรรมของบุคคล ความสนใจและความชอบจะส่งผลต่อทัศนคติของในการทำงาน และความผูกพันต่อองค์กรค่ะ
เพราะว่าพวกเรานะคะมีความสามัคคีแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนและมีความตรงต่อเวลาภายในกลุ่มค่ะ
เพราะว่าเวลาเราไม่ค่อยตรงกันค่ะ แล้วก็คุยไม่ค่อยลงตัว